ว่าอรหันต์นี่ไม่ใช่ว่าจะ ไม่รู้สึกนะอรหันต์ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้สึกว่า ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความจำ นะ ในสิ่งที่เราเคยชอบเคยชัง จำได้ ลืมยากด้วยนะพระพุทธเจ้าจะตรัสเลยว่าโหลืมยากลืมยาก
คือสัญญา
นะ ใช่มันคือสัญญามันความจำไง จำได้ไหมรู้ เป็นสัญญา เคยจำได้แต่บางครั้งก็ลืมนะนานเข้านานเข้าลืมเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้คิดไม่ค่อยออกเลยว่าเอ๊ะไอ้กินเหล้าเนี่ยมันสุขยังไงวะ คิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยนะ เดี๋ยวนี้คิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยแต่ก่อนยังพอคิดได้นะกินไปกึ่มๆไป นะจำได้กินไปแล้วมันจะเมาๆแล้วมันไปถึงจุดนึงมันจะกึ่มๆแต่มันจะค้างไว้ตรงกึ่มๆนั่นแหละจะพยายามค้างไว้อาจารย์เคยนะลองกินมันสุขตรงไหนไงว่าค้างไว้ตรงกึ่มๆมันค้างไม่อยู่นะบอกอย่าไปไหนกึ่มอย่าไปไหนไม่อยู่นะพอกึ่มๆเสร็จมันจะเลยไปถึงอ้วกออกนะหลังจากนั้นไป กึ่มเสร็จจากนั้นมันยังไงมันดึงก็ไม่อยู่นะจะให้มันอยู่ตรงกึ่มๆอธิบายไม่ถูกก็แต่ตอนนี้ก็จำจะไม่ได้แล้วล่ะนะ แต่มันเคยกินเหล้าแล้วรู้สึกมันกึ่มๆอะเคยกึ่มๆโอ้โหกึ่มๆตอนนั้นเอ้ยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีทุกข์อะไรเลยมันกึ่มๆสุขอย่างเดียวเลยนะไม่แคร์ใครเลยนะตอนนั้นนะตัวกึ่มๆนี่จะไม่แคร์ใครเลยแต่อีกสักพักมันจะเลยไปแล้วมันจะปวดหัวพอกึ่มๆปุ๊บอีกสักพักมันยังไงมันไม่อยู่ตรงกึ่มๆนะมันจะต้องเลยไปหาปวดหัวแล้วก็อ้วกออกคราวนี้แหละเรา อ้วกน้ำดีนะเขาเรียกว่าอ้วกน้ำดีออกนั่นนะ ภาษาอีสานอ้วกบี หากบีออก <laughs> ฮะ หากบีออก <laughs> อ้วกน้ำดีออกขมจะเนี่ยโอ้ยทรมานไอ้อ้วกออกบางทีใจมันจะขาดนะอ้วกออกนะ <laughs> ใจมันจะขาดเอาเพราะไม่ได้มีความสุขหรอกจากนั้นทุกจังเลยนะทุกชิบหายอ่ะนะ ทุกชิบหายเลย <laughs> ตอนนั้น มันจะเป็นอย่างนั้นนะ ทรมานมันจะไม่กินอีกนะ เดี๋ยวพอมันสั่งไปดีๆมีแรงมาอีกเดี๋ยวอีกแล้วเอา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 อีกแล้ว นี่แหละเดี๋ยวก็อยากแล้วเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็อยากกิเลสมันมีเท่านี้นะ อยากตอนยังมันตอนมันอยากเสพมันแรงเต็มๆดีๆมันอยากเสพก็เสพเข้าไป เรื่องไหนก็แล้วแต่โอ้เสพเข้าไป เสพเข้าไปเดี๋ยวก็เบื่ออีกแล้วเดี๋ยวก็เบื่อแล้ว ได้สมใจอยากก็ระงับความอยากชั่วคราว ได้สมใจอยากอยากนี่ก็ทุกข์นะได้สมใจอยากก็ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งไงแล้วมันก็ระงับความอยากชั่วคราว ระงับความอยากชั่วคราวแล้วก็เบื่อชั่วคราวนะแล้วระงับความอยากปุ๊บมันจะเหมือนเบื่อเบื่อนะเบื่อไม่เอาละพอละเหมือนเบื่อเบื่อมันเบื่อเบื่อเบื่อรู้สึกเบื่อ ชั่วคราว เบื่อสักพักเหมือนจะไม่อยากอีกเลยนะเบื่อนี่มันจะไม่อยากอีกอีกสักพักเป็นไง พอมัน สักระยะหนึ่งนะ มันพักยกดีๆแล้วแรงเต็มๆดีแล้วก็เอาอีกแล้ว อยากอีกแล้ว อยากมันจะไม่เบื่อแล้วอยากอยากอยากก็โอ้โหอยากก็ทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยากหลงว่าเป็นสุขก็อยากอยากก็ทุกข์ พอได้สมใจอยากเป็นไงลดทุกข์ชั่วคราว ดีใจแวบหนึ่งละลายไปเลยแล้วก็เบื่อมันจะไม่อยาก มันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ สลับไปสลับมาอยากมันจะไม่เบื่อ พอได้เสพเป็นไงเบื่อมันจะไม่อยาก อีกสักพักเป็นไงอยากมันจะไม่เบื่ออย่างเงี้ยผีหลอกมันก็หลอกเราอย่างเงี้ยหลอกให้เราเบื่อหลอกให้เราอยากหลอกให้เราเบื่อหลอกให้เราอยากแกว่งเราไปแกว่งมาโอ้ยอย่างกับเราเป็นอะไรนะเป็นให้กิเลสมันแกว่งไปแกว่งมาให้เราอยากเราก็ทุกข์เพราะอยาก ให้เราเบื่อก็ระงับชั่วคราวแล้วก็เบื่อไม่อยากได้ ทุกข์ถ้ามันได้มามากๆก็ไม่เอาอีกนะรำคาญอย่างนั้นน่ะเพราะมันเบื่อแล้วรำคาญอีกนะ ให้เราทุกข์เพราะเบื่อให้เราทุกข์เพราะอยากอยู่อย่างเงี้ยกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างเงี้ย บ้าๆบอๆทุกอันแหละ นะสุดท้ายเราถ้าเราล้างสุขปลอมทุกข์จริงได้เราก็ไม่มีเบื่อไม่มีอยากมีแต่ละหน่ายคลายมีแต่พ้นทุกข์เอ้ยสบายพ้นทุกข์ เนาะ มีคนบอกเนี่ยที่จะเล่าสภาวะนี้ที่อ่านเวทนากระทำยุทธกับมาร น่าจะตรงกับบทเพลงธรรมประโยคที่ว่า มารมากระทำหน้าที่ ต้องลองยังไงนะ มารมากระทำหน้าที่เธอสิต้องสู้ยิบตามีควรสั่นคลอนศรัทธาพาตนทนสิ่งเลวทรามเพิ่มพลังนักสู้สู่เป้ามาให้ดีงามอยากได้ ขั้นคลามพยายามต่อไป ลืม อ้าวใครอยากรู้ก็ไปฟังเพลงเต็มๆก็ได้เนาะ มารมากระทำหน้าที่เธอสิต้องสู้ยิบตา มิควรสั่นคลอนศรัทธาพาตนพ้นสิ่งเลวทรามเพิ่มพลังนักสู้สู่เป้าหมายดีงามอย่าได้พลันนะป่ะ ฮะ อย่าพึงพันนะขั้นคลาม อย่าพึงพลันขั้นคลาม พยายามต่อไปนะ เพลงจุดแสงชัยนะเพลงจุดแสงชัย อ้าวว่าแล้วลองเปิดเพลงนี้ซะหน่อยสิ ทันไหมล่ะนะเพลงจุดแสงชัยนะ ฟังเพลงฉลอง วันแห่งความรัก ของพุทธะนะความรักของพุทธะนี่คนละอันนะกับความรักแบบโลกียะคนละอย่าง พุทธะนี่มีเมตตาอุเบกขามีความปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะไม่มีทุกข์ใดๆนะเป็นดีที่บริสุทธิ์พุทธะเป็นดีที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ไม่ใช่ความรักเห็นแก่ตัว นะมีเพลงจุดแสงชัยนะ โอ้โหไหนๆก็อธิบายสภาพอรหันต์แล้วก็ โอ้โหลงตัวพอดีเลยเนาะจุดแสงชัย นะพระอรหันต์จะรบกับมารชนะตลอดกาลมารไม่มีชนะเรามันทำท่าแวบๆเข้ามาทำท่าแวบๆเข้ามานะแต่มันจะไม่เคยชนะเราเลย นั่นแหละเป็นอรหันต์แล้วในเรื่องนั้น สัญญาเดิมของเราเนี่ยมันมีอยู่ความจำเดิม ความจำเดิมที่เคย ชอบเคยสุขในเรื่องนั้นเคยชังเคยทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น เคยสุขเคยทุกข์เคยชอบเคยชังในเรื่องนั้นมันจะแวบๆเข้ามาแต่มันจะไม่เคยชนะเราเลยเพราะเราจะรู้เท่าทันแล้วเราจะกำจัดได้ เราจะพิจารณากำจัดได้แล้วเราจะยึดก็ได้จะวางก็ได้จะยึดก็ได้จะวางก็ได้ ยึดก็ยึดอย่างยินดีวางก็วางอย่างยินดียึดอย่างยินดีวางอย่างยินดีได้นี่แหละ ได้หมดทั้งสองด้าน มันไม่สามารถทำให้เรากลัวกังวลหวั่นไหวอะไรได้ นั่นแหละสภาพอรหันต์ในเรื่องนั้น ยึดก็ได้วางก็ได้สบายใจจริงนะ สามารถที่จะยินดีในตรงนี้ได้นี่เราตรวจสอบความเป็นอรหันต์ในเรื่องนั้นๆได้เลย นะยึดได้วางได้ ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ชอบไม่ชังในเรื่องนั้น นะจะยินดีในการยึดเอาประโยชน์แง่ไหนเชิงไหนก็ได้จะยินดีในการวางเพื่อให้เกิดประโยชน์แง่ไหนเชิงไหนก็ได้ มันจะได้หมดเลยนะ เพียงแต่ว่ามันจะมียึกยักบ้างมันจะมีสภาพอรหันต์มีสองแบบแบบหนึ่งนี่ แบบยึกยักยึกยักนี่มียึกยัก นะมันเหมือนจะยึกยักเข้ามาแล้วมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เราควบคุมได้หมดมีวสวัตตียังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้ สั่งจิตได้จะยึดจะวางได้อีกแบบหนึ่งมันไม่มียึกยักเลยนะไม่มีเลยเพราะว่ามันนานแล้วมันลืมไปแล้ว มันลืมไปแล้ว ล้างอนุสัยหมดด้วยอนุสัยของกิเลสเนี่ย ล้างเกลี้ยงเลยแล้วก็มันก็ลืมแล้วมันนานนะเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างบุหรี่เนี่ยนึกไม่ออกเลยว่ามันจะสุขตรงไหนนะเสพบุหรี่ ได้เสพแล้วมันจะสุขตรงไหนไม่ได้เสพแล้วมันจะทุกข์ตรงไหนเนี่ยใครนึกออกไหม นึกไม่ออกกันเนาะมันคงหลายชาติแล้วนะไม่ติดบุหรี่ คือใครเคยติดมาบุหรี่นี่นึกไม่ออกเลย นึกไม่ออกเลยมันจะสุขตรงไหนตอนนี้นี่ไปเที่ยวเนี่ยจะก็นึกไม่ออกนะว่ามันจะสุขตรงไหนนะนึกออกแต่เมื่อยๆ ไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้เดินไปตรงนู้นเคยสุขเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ เขาบอกจะไปเที่ยวแล้วโอ้นึกไม่ออกมันจะสุขตรงไหนวะ ไปก็จะหากินก็ยากๆต้องไปซื้อกินอีกเสียเงินอีกเสียเวลาอีกการงานก็ไม่ได้ทำอีกนะงานก็ค้างๆอยู่นี่นะงานก็มีดีๆต้องทำโอ้ไปเที่ยวเปล่าประโยชน์ แล้วเมื่อยๆนะน้ำก็หากินยากอาหารก็หากินยากที่พักก็หายากไม่รู้จะไปนั่งตรงไหนพักตรงไหนโอ้ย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 ดินน้ำลมไฟไปดูเฉยๆนี่นะ เที่ยวนี่นึกไม่ออกเลยว่ามันสุขตรงไหนมันอร่อยตรงไหนนึกไม่ออกเลยนะ นึกไม่ออกเลย จะไปเดินโชว์เอ้าคนอื่นเขาก็ทำได้เหมือนกันโชว์อะไรเขาก็ทำได้โชว์ว่าฉันได้ไปเที่ยวนะ มันไม่เห็นไปโชว์เอาอะไรแล้วนะคนอื่นเขาก็โชว์เขาก็ทำของเขาไป แล้วใครก็ไม่ได้สนใจอะไรใครเท่าไหร่ นะ ต่อให้สนใจแล้วมันจะสุขแค่ไหนเชียวเดินโชว์แค่นั้นนะแล้วก็ไปอดทนเมื่อยๆอย่างนั้นนะเพื่อไปเดินโชว์คนเขาจะชมบ้างไม่ชมบ้างเผลอๆเขาหาว่าบ้า เผลอๆเขาไม่สนใจก็มาทุกข์อีกเขาเวรกรรม เที่ยวเนี่ยก็นึกไม่ออกสูบบุหรี่เนี่ยก็นึกไม่ออก อะไรอีกนะที่นึกไม่ออก ยิ่งแต่งตัวนี่นึกไม่ออกใหญ่เลยนะเอ๊ะมันจะสุขตรงไหนของมันวะ นะ ยิ่งถ้าคนเขาทาปากมันจะสุขตรงไหนของมัน ทามันก็เปื้อนปาก ทาปากก็เปื้อนปากทาหน้าก็เปื้อนหน้า ทำทรงผมก็เมื่อยคงไว้ ไม่คงเอาไว้เอ๊ะมันจะสุขตรงไหนทรงผมก็ทรงนั้นก็ทรงนั้นนะ พวกเราเนี่ย <laughs> นะ นึกไม่ออกว่าจะสุขตรงไหนแม้แต่บางอย่างเราเคยสุขมาก็นึกไม่ออกมันสุขตรงไหน นะ กินหวานมากๆเนี่ยนึกไม่ออกเลยนะว่าสุขตรงไหนนะหวานมากๆแต่ก่อนใส่หวานมากๆเลยนะมันมากๆเลยนะหวานมากๆมันมากๆเปรี้ยวมากๆโอ้โหเค็มมากๆโอ้นึกไม่ออกสุขตรงไหนว่าหมายถึงใส่เยอะๆเนาะแต่ก่อนใส่เยอะไหมใส่เยอะไหม ใส่เยอะนะใจก็ใส่เยอะสมัยก่อนโอ้ยหวานมันเค็มเผ็ดเผ็ดมากๆเลยมันจะสุขตรงไหนบางทีสยองอะนะเผ็ดมากๆแค่เห็นก็สยองเลย เอ๊ะไอ้หวานมันเค็มเผ็ดมากๆเนี่ยนึกไม่ออกเลยจำไม่ได้เลยว่าสุขยังไงแต่เคยนะเคยสุขนะ เคยรู้ว่าตัวเองเคยสุขแต่ตอนนี้มันจำนึกไม่ออกเลย นึกไม่ออกเลยว่ามันจะสุขตรงไหน หวานมากๆไปกินตอนนี้ไปก็หวานเลี่ยนเลยโอ้แล้วความสุขมันอยู่ไหนวะเนี่ยเคยสุขนะมันมากๆนี่แต่ก่อนชอบกันนะเอ๊ะกินเข้าไปมึนหัวเลยนี่มันไม่เห็นจะสุขตรงไหน เค็มมากๆเลยไงไปกินคราวนี้เป็นไงเค็มปีเลย โอ้แล้วเราไปกินได้ไงเค็มมากๆเผ็ดมากๆเป็นไงโอ้ยเผ็ดสลบเลย มันไม่มีความสุขอะไรเลยนะมันจะแสบแสบแสบสลบแสบแสบทรมาน เปรี้ยวมากๆเป็นไง โอ้ยเปรี้ยวปี๊ดเลยเดี๋ยวนี้นะโอ้ยแตะหน่อยนึงอาจารย์ก็จะเป็นลมแล้วเปรี้ยวนี่นะโอ้ยแต่ก็ชอบนะมะขามเปรี้ยวมะม่วงเปรี้ยวน้ำพริก แซ่บหลายแซ่บหลายเนาะแต่ก่อนนะโอ้ยอะไรเปรี้ยวๆแซ่บหลายแซ่บหลายนะ เดี๋ยวนี้นะโอ้ยทรมานหลายนะไปใส่เปรี้ยวๆเข้าไปเนี่ยมันปี๊ดแล้วก็โอ้หมดเรี่ยวหมดแรงเลย นะใครอยากให้อาจารย์หมดแรงนี่ไม่ยากหรอกนี่ไปบอกความลับเขานะคนที่เขาไม่ชอบเดี๋ยวเขาเอาเปรี้ยวมาให้กินแล้วก็หมดสภาพเลยนะ กินเข้าไปแล้วก็หมดสภาพเลยจริงๆเดี๋ยวนี้เลยกินเปรี้ยวนี่หมดสภาพเลยนะอาจารย์นี่นะ โอ้ยแต่ก่อนชอบนะแต่ก่อนชอบ นะมันมีกิเลสหลอก มันกิเลสหลอกมันชอบ พอเราล้างกิเลสได้โอ้โห ทรมานจังเลยเปรี้ยวทรมานอาจารย์ไม่เห็นอะไรทรมานเท่ากับเปรี้ยวนะใส่เข้าไป บางทีนะมะเขือเทศนะรสไม่เปรี้ยวเนี่ยกินดีๆนะบางวันไปเจอมะเขือเทศรสเปรี้ยวๆนะไปไม่เป็นเลยนะโอ้ เหมือนกินส้มตำกันลำบากลำบากนะไปเจอในเวทนาเขารู้มันลำบากลำบากไปเจอมะเขือเทศเปรี้ยวๆเนี่ยโอ้ ยแล้วมันจะหมดเมื่อไหร่วะเนี่ย กินเข้าไป ลำบาก ลำบาก ฮะเล่าให้ฟังนะเวลาเราไม่ติดแล้วเนี่ยมันรู้ความจริงตามความเป็นจริงมันอย่างเงี้ย มัน นึกไม่ออกเลยบางอย่างนี่ นึกสัญญาเดิมไม่ออกเลย แต่บางอย่างยังพอนึกได้ว่า มันเคยแซ่บๆอย่างนี้นัวๆอย่างนี้แซ่บๆอย่างนี้บางอย่างยังพอนึกออกบ้างเราเคยอร่อยนะ หรือเขากินอะไรทอดกรอบๆมาทอดอะไรดีไม่รู้นะ ทอดอะไรบางอย่างเคยกินนะอันนี้กรอบๆมันเคี้ยวแล้วกรอบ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 อร่อยนะ พอมาเคี้ยวนี่มันก็มันความอร่อยมันหายไปไหนไม่รู้ก็เหลือแต่กรอบๆของเขาก็ครอบไปแล้วก็ เอ๊ะมันอร่อยตรงไหนมันก็หาความอร่อยไม่เจอหรือเหมือนทำท่าจะอร่อยนะกรอบทำท่าจะอร่อยเอ้าแล้วมันหายไปไหนว่าอร่อยนะทำท่าจะอร่อยเราพยายามจะปรุงเลยนะเอาปรุงว่าอร่อยเอาแต่ปรุงไปเสร็จก็ไม่มี ปรุงไม่ขึ้นปรุงไปเสร็จก็ไม่มีเอ้าไหนอะว่าอร่อยอร่อยเอ้าหายไปไหนหมดแล้ว มันก็เลยแต่ความจริงตามความเป็นจริงกรอบก็กรอบนะมันก็มันรสนั้นก็รสมันเค็มก็เค็มรสไหนก็รสไหนก็เลยแต่ความจริงตามความเป็นจริงเราจะกินเอาประโยชน์ก็กินเอาประโยชน์เราจะปล่อยก็ปล่อยได้เลย เราจะกินเอาประโยชน์ก็กินเอาประโยชน์ได้ นะแง่ไหนเชิงไหนเราจะไม่กินเราจะยินดีที่ไม่กินเราก็ตัดได้เลยจะยินดีกินเอาประโยชน์ก็กินได้เลยจะยินดีตัดก็ตัดได้เลย มันเท่ากันนะ จะกินหรือไม่กินจะ ใช้หรือไม่ใช้นี่มันเท่ากันเลยมันยินดีได้หมด เนี่ยสภาพอรหันต์ในเรื่องนั้น ยินดีได้หมดเลย แต่ถ้าคนยังติดมุมใดมุมหนึ่งอยู่มันยินดีตลอดได้ไหมติดชอบหรือติดชังยินดีได้ไหม ไม่ได้ถ้าติดชอบมันก็ยินดีที่ได้มาใช่ไหมแต่ว่าหมดไปอ่ะไม่ยินดีใช่ไหมมายินร้าย ยินร้ายมันชังที่ไม่ได้มามันทุกข์เห็นไหมมันยังมีส่วนทุกข์อยู่มันจะยินดีทั้งสองอันไม่ได้ ถ้าเราชอบถ้าเราชังล่ะ เราชังมันก็โอ้ยินดีที่มันออกไปเนาะแต่มันเข้ามาเป็นไง มันยินร้ายมันยินร้ายมันชังเห็นไหมมันจะยินดีไปตลอดไม่ได้ ถ้าเรายังมีความชอบชังแบบกิเลสอยู่ มันจะยินดีทั้งสองด้านไม่ได้ นี่เช็ควิมุตติเช็คกันอย่างเงี้ย มันยินดีสองด้านไม่ได้ ถ้าเรามีสุขทุกข์มีชอบชังแบบกิเลสมันยินดีเท่ากันสองด้านไม่ได้ แต่ถ้าเรา กำจัดสุขทุกข์ชอบชังแบบกิเลสได้แล้ว มันจะยินดีทั้งสองด้านได้ ยินดีที่จะ อาศัยหรือจะสัมผัสสิ่งนั้นรับสิ่งนั้น จะอาศัยสิ่งนั้นจะสัมผัสสิ่งนั้นจะรับสิ่งนั้นก็ได้ ยินดีได้แล้วยินดีที่จะปล่อยสิ่งนั้นก็ได้ ไม่รับไม่สัมผัสไม่เอา ยินดีที่จะปล่อยได้แล้วมันสุขเท่ากัน ผ่องใสเท่ากันถ้าเราล้างตัวชอบชังสุขทุกข์อยากยึดมั่นถือมั่นได้นี่มันได้หมดเลยล่ะได้ทั้งสองด้าน ผู้ใดทำได้ทั้งสองด้านเป็นอรหันต์ในเรื่องนั้นจบในเรื่องนั้น โอ้หมดภาระแล้วเราเรื่องนี้ นะ เราก็ไปล้างกิเลสตัวอื่นๆ ถ้าหมดทุกเรื่องเราก็หมดทุกเรื่องเราก็ตรวจใจเราว่า เราสามารถที่จะ ยึดหรือเผชิญกับเรื่องนั้นได้ยึดสัมผัสหรือเผชิญกับเรื่องนั้นได้ด้วยความยินดี และ เราสามารถที่จะตัดเรื่องนั้นไปได้ ด้วยความยินดี ถ้าได้ทั้งสองอันเนี่ยจบหมดแม้จะมีอาการเหมือนเคยชอบเคยชังมานะมันจะเหมือนมีความจำว่าเคยชอบเคยชังยึกยักมาบ้าง แต่ไม่สามารถที่จะทำร้ายจิตใจเราได้ ไม่สามารถที่จะทำให้เรา ชังหรือว่าทุกข์ในแง่ไหนเชิงไหนได้นะ ไม่สามารถทำให้เราทุกข์ในแง่ไหนเชิงไหนได้ นะ ไม่สามารถทำให้เราทุกข์ในแง่ไหนเชิงไหนได้เลย ยึกยักมานิดหน่อยก็ สลายไป นะตัวชอบตัวชังตัวสุขตัวทุกข์มันก็สลายไปแล้วแต่ยินดีที่เราไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์และยินดีที่เราจะยึดก็ได้ยึดอาศัยประโยชน์ก็ได้วางก็ได้ นะเผชิญก็ได้ ไม่เผชิญก็ได้ มันได้หมด นี่แหละก็ตรวจมันก็จะไม่มีทุกข์นะไม่มีกิลมัฏฐะไม่มีความทรมานใจ ไม่มีกิลมัฏฐะความลำบากใจความทรมานใจความทุกข์ใจความเดือดร้อนใจในเรื่องนั้นนี่แหละเรียกว่าอวิปปิสารไม่เดือดเนื้อร้อนใจ อวิปปิสารไม่เดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องนั้น